RED เดวิล คุยทุกเรื่องของปีศาจแดงนั่นเองนะจ๊ะเป็นคอนเทนต์ของเรา
ปีศาจแดง ปีศาจแดง
ปีศาจแดง
ได้ไหมน่าจะเริ่มช้ำแล้วปีศาจตัวนี้เราค่อยๆเลื่อนไปคุยไปได้ใช่ไหม
ค่อยเรื่อยๆไปสบายมาก
ต่อแถวอยู่นะฮะ
คือต้องบอกงี้ว่า วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปเกาหลี
อืม
ไปร่วมงาน เอฟ ซี Pro Festival ของ เอฟ ซี Online เพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปเช้าของเจก็จะไม่มี
อ้าว
ก็เลยจะคุยกับนิกตรงนี้อ่ะจะคุยเรื่องของแมนยูไนเต็ดกันหน่อย
ตอนนี้แต่ก่อนจะคุยเรื่องแมนยูกับอาราบนิดนึง
ก่อนที่เราจะบินไปเกาหลี อืม
ขอคุยเรื่องนี้ก่อนหมวกนี้เหมาะกับนิกไหม
อืม ดูดีดูดี
กูถอดแม่งซะทั้งนั้น
เฮ้ยเหมาะเหมาะใส่ไว้น่ารักเออเนี่ยน่ารัก
<laughs> ติดตอมอเพราะหมวกกันดูตรง
มึงก็ใส่แค่ตรงนี้ดิ เออทีนี้อยากจะคุยเพราะล่าสุดเนี่ย
ครับผม
แฟนๆของแมนยูไนเต็ดเองก็เริ่มจะเหนื่อยหน่ายใจแล้วบางคนบอกโอ้ยไม่มีทรงไม่มีองค์โตยเลยอย่างนั้นอย่างนี้แต่
อืม
แม่งอยู่อันดับหก
นิกไอเกมที่ผ่านมานะนิกงงเลยนี่ไอที่เพิ่งชนะลูตันใช่ไหม
อ่าใช่
งงไอ้นี่เลยไอที่เขาเปิดสถิติอะเทนฮาก
อืม ห้าสิบนัดป่ะ
ห้านัดหลังสุดดีสุดห้าสิบนัดชนะสามสิบเป็นคนแรก
อ่าใช่ อ่า ใช่
แล้วก็อะไรนะวัดในกุนซือยุคปัจจุบัน
อ่าเหนือกว่าคล็อปเหนือกว่าเดต้า
เออ
อืม
อะไรวะเนี่ยแบบ
<laughs> งงไหม
เออแสดงว่าแบบนี่แหละฟุตบอลนะบางทีสนามก็เรื่องหนึ่งตัวเลขก็เรื่องหนึ่ง
เออ ใช่
แต่ผลงานรวมมันยังเข้าใจได้ปีก่อนดีไง
อ่ามันก็เลยถัวมาแต่ปีนี้
อืมใช่
สิบสองนัดในลีกชนะเจ็ด ใช่ไหมแพ้ห้า
<laughs>
ก็คือไม่มีเสมออ่ะ
แต่นึกว่ามันมีตัวเลขหนึ่งนะที่ที่บ่งบอกถึงคุณภาพก็คือประตูได้เสีย
อืม อืมใช่ใช่ถูกถูก
มันแบบ ใช้คำว่าคุณภาพไม่ได้แต่ว่าบ่งบอกถึงตัวตนในตอนนี้
สถานการณ์
อืม
เอาง่ายๆว่าตอนนี้ยิงไปแค่สิบสี่ลูกนะ สิบสองนัดสิบสี่ลูกแล้วดาวซันโวคือบรูโน่เดอะยัวกับแม็กคอมสามประตู
เออ
แล้วผู้เล่นในแนวรุกทั้งหมดที่มีนะที่ถือว่าเป็น
คน อืม
attacker เนี่ยยิงรวมกันหนึ่งประตู
รวมกันด้วยนะ
รวมกันหนึ่งประตูจากลัชชี่
อืม
ฮอยลุนยังไม่ยิงเลยนิกว่ามันจะยังไงมันจะต้องแก้ยังไงหรือว่ามันมันเป็นเพราะอะไร ในฐานะเด็กหงส์
หมายถึงว่ามันต้องแก้ยังไงใช่ไหม
มันเป็นเพราะอะไรแล้วมันจะแก้ยังไง
คือนิกว่าถ้าเกิดเราไปเจาะที่ตัวบุคคลอะมาเราพูดถึงแนวรุกเนาะวันก่อนเพิ่งนั่งไล่กานาโชแค่คิดว่ายังไม่ได้พร้อมขนาดนั้น
อ่า
คือเป็นเด็กที่พร้อมเติบโตแต่นาทีนี้จะให้แบบหวังพึ่งน้องมันคนเดียวอะ
ก็ยาก
หรือแบบเออให้มันสร้างความเปลี่ยนแปลงอะน้องมันยังขาด character นั้นแรดฟอร์ดคนละคนกับซีซั่นก่อน
ใช่
คนละคนยังเห็นได้ชัดไอ้
หลังจากได้สี่แสนปอนด์ไปแล้ว
สี่แสนเลยเหรอทุกวันนี้
สี่แสน
แพงกว่าเดอะบอยปะ
แพงกว่า
โอ้ยไอ้
เดบอยสามเจ็ดห้า
ไอ้ดอกล่าสุดอะไอ้ที่มันหลุดซ้ายอะเน่งๆอะ
อ่ะ ที่มันไม่แปลมันจับก่อนอ่ะ
อ่าแล้ว
นั่นอ่ะ
แล้วซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แต่ยิงกลางประตูแบบ
ใช่ ยิงไปติดใช่
มันมันบ่งบอกถึงแบบความมั่นใจเหมือนแบบกูรีบยิงก่อนจังหวะเนี้ย
ความมั่นใจ เดี๋ยวจะไม่ได้ยิงซะ
เออผมว่าแรดฟอร์ดอ่ะก็ขาดความมั่นใจ
เออ
อันโทนี่ไม่ต้องพูดถึงปกติเนี่ยเทนฮากยังทนได้แต่ล่าสุดไม่ทนแล้ว
ใช่ใช่ใช่ drop
แม่งหลุดไปเป็นตัวสำรอง
drop แล้ว drop
ฉะนั้นจากที่ไล่มาทั้งหมดอ่ะมันก็ไม่แปลกที่มันอาจจะส่งไปถึงกองหน้า
อ่ามันไม่มันไม่เพียงพอถูกไหม
แบบ ใช่ใช่
คือมันก็เป็นเป็นทอดๆกันไป
คือนึกว่าฮอยลุนมันชัดนะว่า เขาเก่งแต่เขาแค่ขาดประตูแต่แบบ
อ่าใช่
มันอาจจะฟังดูตลกหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยมันชัดว่ากองหน้าคนนี้แม่งเก่ง
อืม
แม่งครบเครื่อง
อืม
แบบจังหวะไอเกมนั้นที่แมนยูโดนใบแดงอ่ะเปิดมายังไงเขาก็เล่นได้
ใช่เก็บบอลได้พิงได้
เออ คือคือฮอยลุนอ่ะนิกว่าเก่งฉะนั้นแบบถ้าถามว่าต้องแก้ยังไง
อืม
อาจจะต้องลองไปยิสตรี
อ่าลองลองตัวใหม่ๆเออใช่ไหม
อามัดกลับมาแบบเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมอยู่ดีๆฮานิบาลตอนนั้นลงแล้วเกมแม่งดีขึ้น
อ่า
ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆต้องแก้ไงหรือว่าอาจจะต้องจิตวิทยา
นั่นน่ะสิ
แต่หลักๆคือต้องพักซะหน่อยแรดฟอร์ดอย่างเงี้ยผมว่าคือ
นี่ไงโชคดีนะ FIFA Day พอดี
อ่าใช่ใช่
โชคดีตรงนี้นะได้เบรกนะเออไม่งั้นแย่เหมือนกันนะ
อืมไปไป คือผมว่ามันอาจจะต้องมีการแบบ reset อะคือถ้าเกิดว่ากันด้วยฟอร์มอะแรดฟอร์ดได้ลงตัวจริงต่อเนื่องมันก็
มันก็ไม่ควรนะ มันก็ทำให้คนอื่นมันก็ไม่มีกำลังใจนะ
<laughs> ใช่ใช่
โอ้เล่นอย่างนี้ยังได้เล่นอยู่ได้อะไรเงี้ยนะ
เออ
เอออ่ามานี่มานี่มานี่อีกหนึ่งคน
เฮ้ยเอาของเฮียไปเอาให้เฮียเฮีย
สามคนไม่ได้ไม่ได้สามคนเลยสามคนเลย แมนยูตอนนี้มันเป็นยังไงมันเพราะอะไรมันเป็นอย่างนี้ ในฐานะเด็กหงสองคนหน่อยช่วยพูดให้ฟังหน่อย
ที่ชื่อชื่อรายการอะไรนะ
RED เดวิล
ไม่เป็นสัมภาษณ์นี่เด็กผียืนอยู่นี่คนหนึ่ง
ไม่ก็ ก็ดี ก็ดี ก็จริงๆก็ชนะนี่ในลีกอ่ะ
ก็ดีเนี่ยก็ดีเนี่ยนะ
ก็ดีแต่มันแพ้ในบ้านเยอะไปหน่อย
รูปทรงนะรูปทรง
ไม่มีไง ไม่เจอเลยอ่ะ ไม่ได้หมายถึงว่าวิ่งไม่เจอบอลกันเลยอ่ะคือไม่เอาอะไรกันเลยอ่ะ
เออนั่นเลย เออ
ผมก็ไม่รู้นะ ผมว่ามองคล้ายๆพี่นี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ๆก็เหมือนเหมือนรูปแบบที่เคยทำได้
อืม อืม
ในซีซั่นก่อน พอมาในซีซั่นนี้มันก็ไม่ตอบโจทย์ซะอย่างนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการปรับตัวผู้เล่นบางคนที่เข้ามาแล้วก็ถอยออก
ก็หายไปซะงั้น
แล้วปรากฏว่าพอเอามาลงในแท็กติกที่ต้องการอ่ะ
อืม
มันยังเล่นในรูปแบบที่นะครับต้องการไม่ได้พอมันทำไม่ได้บ่อยๆ
ทำไม่ได้
ความเชื่อมั่นมันก็น้อยลง
อ่าความกดดันมันก็มากขึ้น
ทีนี้ ด้วยความเป็นแมนยูไนเต็ดนักเตะเองก็มีมีความมีอีโก้เยอะพอสมควรมันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูสเปะสปะตอนนี้
อืม อีโก้นี่ที่เขาใช้ไว้สับสับลูกมะพร้าวนี่ป่ะ
ในอีโต้
อ๋อโอเค
ถ้าเป็นไปได้ก็ลองค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆถ่ายเลือด มันบวกกับผมว่าจริงๆตอนลิซันโดมาร์ติเนสเจ็บอะมันไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องของกองหลังนะ
อืม
มันเป็นปัญหาเรื่องสภาพจิตใจ
เออ
เพราะว่าผู้นำในจิตวิญญาณของยูไนเต็ดมันไม่มีไง
อ่าใช่เพราะลิซันโดช่วงหลังก็เป็นตัวหลักที่แบบกระตุ้นเพื่อนนะเปิดเกมได้อะไรได้นะ
มันเหมือนมือขวาเทนฮากไปเลยอ่ะ
เออก็จริง
นึกออกไหมแล้วพอมันไม่มีในสนามมันไม่มีผู้นำในสนามพอไปเล่นก็สเปะสปะก็เป็นปกติ
ถึงว่านะเทนฮากช่วงหลังเวลาสั่งเกมนะไม่มือขวาไม่ยกนะยกแต่มือซ้ายเออ
เนี่ยสะบัดอย่างนี้เออเพราะว่ามือขวาโทษ
ใช่
มามานี่มานี่เร็วเดินเดินแล้ว
เดินมาเดินมา
เอออ่ะตรงนี้ก็สวยฮะ
อ่า สีเราไปแล้ว
อ๋อ
สีเราไปแล้ว
แต่ผมไม่แนะนำให้รีบปลดเทนฮากเพราะผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนไปตั้งไข่กันใหม่อีกอยู่ดี
ทำไมอ่ะ อ่า
คือ ให้มันจบๆไปก่อนอย่าอย่าอย่าเร่งอย่าเร่งเยอะต้องประมาณตัวเองว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อ่าแล้ว คุณจะใช้สิทธิ์พาดพิง
ตั้งไข่กับไข่ตั้งเหมือนกันไหมอันนี้สงสัย
คุณคุณมองยังไงเรื่องไข่ตั้งคุณรู้สึกไหม ช่วงหลัง
รู้สึกดีถึง ต้องรู้สึกอยู่แล้ว
บ้าตั้งไข่หมายถึงว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่เออ
อ่าแล้วไข่ตั้งอ่ะ
ไข่ตั้งนี่คือเริ่มนับที่สิบเลย
อ๋อโอเค
มันพร้อมแล้ว
แหมพูดแล้วก็คันเลยทีเดียว
แล้วทีนี้ถ้ามองตอนนี้คือเขาก็มองกันว่าเอ้ยเดี๋ยวก็วนลูปไปเหลือสี่นัดก่อนจะถึงแดงเดือดฝีจะแตกตรงนั้นไหม
แดงเดือดเหรอ
เอาจริงเอานี่เอาเลยเด็กหงเลยได้เลยใส่ได้เลย
แล้วถ้าถามผมผมว่าไม่รอดอ่ะผมก็มั่นใจว่าว่าถ้าถ้ายังเล่นแบบนี้กันอยู่อ่ะ
เออ โดน
โดน
เออ
โดนอยู่แล้วแหละ
โอเคนี่ก่อนนะ
ไม่แต่ผมผมผมก็แอบกลัวนะ คือหมายถึงว่า
อ๋อหมายถึงว่าสุดๆอย่างนี้นะ
ใช่คือ
ฮึดฮึด
มันเกมใหญ่อะมันโอเคอยู่แล้วแต่แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับปีที่แล้วอะที่มันแย่ๆที่แบบชนะกันขาดลอยอะผมว่าปีก่อนมันมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจ แต่อันเนี้ยมันมีปัญหาแค่เรื่องฟอร์มการเล่น
อ่า
หมายถึงมันยังไม่มีนักเตะเหมือนป็อกบาที่แม่งลงมาแล้ว ทิ่มใบแดงแบบอ่ามันไม่มีนักเตะอย่างนั้นละ
อยู่ดีโดนใบแดงเออ ไม่มีไวรัสอ่ะอืมทุกคนรวมใจกันอยู่แต่ว่าทรงมันยังไม่ได้มั้งเถอะ
เออแล้วก็แบบ เออ คือแดงเดือดมันก็คือบิ๊กแมตช์อะยุคเราแบบมีแค่เจอหลาดมีแค่ตอเลส
บาเซน่า
เออเราแพ้เขาหมดเลยแต่เจอแมนยูเราก็สู้เขาได้มันเหมือนมันมีศักดิ์ศรีซ่อนอยู่ในนั้น
เออก็จริง
คือถ้าเกิดยังทรงเนี้ยก็แอบกลัวแต่ก็ยังรู้สึกว่าถ้าว่ากันด้วยเรื่องของฟอร์มอะเราฟอร์มดีกว่า
ดีกว่าใช่อันนี้ชัดเจนอันนี้
ก่อนเจอใช่ใช่
มันเล่นมันเล่นในบ้านเลยผูกป่ะ
ชัดเจน ใช่
เออผมว่ามันก็กินยากนิดนึงแอบกินยากนิดนึง
แอนฟิลด์ แอนฟิลด์แอนฟิลด์คือ
เจ๊ถามว่าเจ็ดศูนย์ไหมเอางี้ดีกว่า
เอออ่ะคำถามฝากมาจากคุณกิ๊กไนท์
ครับ
เจ็ดศูนย์ไหม
เจ็ดศูนย์มันเป็นเรื่องที่แบบมันเกินความคาดหมายไปแล้วไงมันมันเคยทำได้ไปแล้ว
อืม แต่คุณคุณบอกไว้สิบสองศูนย์นะตอนนั้นเห็นไหมเขาออกจากเฟรมไปเลยเห็นไหม
ใช่ตอนนั้นคือสิบสอง ตอนนั้นผม
กลัวโดนด่าไปแล้ว
ผมผมก็คือเดาๆสุ่มๆจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจอะไร
เสือกใกล้เคียงทั้งนั้น
ใช่ซึ่งจริงๆผมว่าเจ็ดศูนย์เป็นไปไม่ได้ละ ห้าแล้วกัน
อะไรนะ
ห้าแล้วกันเอาอีกขออีกทีดิ
เออ
ห้าห้าแล้วกันเจ็ดเป็นไปได้ยากเอาห้าห้าลูกไปเลยโอเค
เอออ่ะตามนั้นตามนั้นอ่ะอ่ะนี่ก่อนนะ
เราจะฟันธงแดงเดือดกันข้ามเดือนอย่างเงี้ยเหรอ
คือ ไม่ไม่ไม่แดงแดงเดือดยังไม่ยังไม่แต่ว่าถามวันนี้ถามไปในมุมมุมของเกมเองเขามันมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือว่าห้านัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกเว้ยชนะสี่แพ้หนึ่ง
อืม
แม่งก็เลยงงๆว่าตอนนี้ตกลงไอ้ตารางคะแนนมันหลอกเราไหม
ฟอร์มดีหรือไม่ดี
เออตกลงมันยังไงอันนี้ยังไงนี่ก่อนว่าไง
คือคือมันก็ มันก็ไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดหรอกเพราะว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันก็มีแต่ชัยชนะที่มันออกแนวถูๆไถ
อืม อ่าถูถูแล้วเราเราชอบไหมถูถูไทย
ๆเราต้องถูอยู่แล้วนะครับผมมันมันเชื่อมได้ดีเลย
เจ๊ดำ เรากลัวเรื่องตมอยู่ใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องกลัวแล้วนะ
เออทำไม
ข้างหน้าคนเกาหลีสามคนอะ
เออ
นี่เขาคุยกันว่าพวกเราจะผ่านตมไหม ว่าเราออกเถอะ
คนคนเกาหลียังกลัวเลย
เสียเวลาบินนี้แล้วห้าชั่วโมง
แล้วคนเกาหลีติดตมได้ไง
เห็นมันยังกังวลอยู่แล้วว่าเราจะผ่านตมไหม
นี่กูมากับใครเนี่ย
เอากลับมาที่เทนฮากจะผ่านตมไหม
เว้ยไม่ใช่
เออ
เออ
ไม่ก็ คือมันไม่ใช่ฟอร์มที่แบบว่าดีที่สุดอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคือผมเคยเคยบอกคนดูแล้วว่าแบบในช่วงเวลาที่ฟอร์มไม่ดีแต่ยังมีสามแต้มถือว่าโบนัส
อืม อ่า
เพราะว่ามันได้เรียนรู้
ถูกต้อง
มันได้ปรับปรุงมันได้แก้ไขล่าสุดที่เทนฮากทำลายสถิติได้หลังเกมเขาก็บอกว่าแบบแหมแต่ผมคงฉลองไม่ได้
เออ อ่าเพราะว่ามันยังมีงานให้ทำอีกเยอะเลยอ่ะ
อืมคือคือนึกว่ามันอาจจะเป็นโชคดีที่โปรแกรมมันก็ไม่ได้เดือดในห้าเกมที่ว่าก็ไม่ได้มีบิ๊กแมตช์อะไรใช่ไหม
เออเออ อ่าใช่ใช่ ก็คือช่วงหลังจากนี้มันเหลือบิ๊กแมตช์ก็คือนู่นอ่ะกับ
กระหน่ำ
กับลิเวอร์พูลอ่ะแดงเดือดแต่ก็มีมีเชลซีอยู่หน่อยนะเชลซีนัดหนึ่ง
อืม อ่าอ่าคือไอ้ที่ชนะมันก็อาจจะยังไม่ใช่เกมใหญ่ขนาดนั้น
เออเออ
ฉะนั้นมันก็เป็นชัยชนะที่พอเข้าใจได้แล้วก็เรื่องของฟอร์มการเล่นอ่ะมันก็คือไม่ได้ดีที่สุดแต่ที่ผ่านๆมามันยังดีพอที่จะชนะได้
อ่าก็
แล้วก็บางเกมแชมเปี้ยนลีกอ่ะนิกว่ามันทำให้เห็นนะว่าความเป็นจริงนักเตะแมนยูยังมีคุณภาพ
อืม
ฉะนั้นแบบเนี่ยถ้าแก้ให้ถูกจุดอ่ะมันมันไปต่อได้
นั่นเนี่ยประเด็นคือตอนเนี้ยไอ้จุดที่จะให้แก้เนี่ยไม่รู้เจอหรือยังไงเทนฮากอ่ะ เออน่าสนใจแล้วก็อีกเรื่อง
หามาปีแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งคือการยิงประตูอย่างที่นิกพูดเลยประตูได้เสียนี่แม่งฟ้องเลยนะ
อืม ใช่ใช่
ว่าว่ายูไนเต็ดมีปัญหาจริงๆนะแล้วก็ชนะในลีกเนี่ย เกมที่ชนะชนะไม่เกินหนึ่งประตูเลยสักลูกสักสักเกมเดียว
อืม
หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง สามสองอยู่อย่างเงี้ย
แต่ถ้าแพ้ปุ๊บ
ยับ
ทะลุ
ถ้าแพ้คือทะลุเลยเออเพราะนั้นก็เป็นเรื่องความมั่นใจด้วย
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปฝากผลงานของคุณหน่อย
อ๋อ ก็ติดตาม เอฟ ซี ออนไลน์ครับ เจอกันได้ เจอเกมเอง เจอพี่นิก เจอเจ๊ดำได้ที่ เอฟ ซีออนไลน์
มึงถึงได้ไปทุกอีเวนต์เลย
เยอรมันมันก็ได้ไปนะไอ้ตัวนี้นะ
เออก็นั่นแหละ เอฟ ซี ออนไลน์เจอแน่นอน
อ่า
ถ้าอยากเห็นพวกเราเล่นเกมสนุกๆกัน
อ่าโอเค
นะครับ แล้วก็เชียร์น้องๆด้วย
อ่าฝากด้วย
ไปแข่งเอฟ ซี Pro Festival
ฝากด้วยฝากด้วยก็รู้สึกจะยังไงเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวช่องเจก็ cross post อยู่แล้วไม่ต้องห่วงสตรีมมิ่งอันนี้ก่อนก็ฝากติดตามพี่กรได้
ใช่
เอ็น อาร์ Variety ก็ เอ็นอาร์ Challenge เอ็นอาร์
คอมครับ ไม่ฝากฝากเบนซ์อาปาเช่ด้วยหมายถึงว่าฝากฝากไอ้นี่ด้วยหาคอมให้มันสักเครื่องนึง
อ่าฝากด้วย
ครับ
ได้แล้วเขาได้แล้วรู้สึกเขาได้แล้วเอายังเหรอ
เอายัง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 ก็มีมีคนไปในเฟซมาพี่เปาพวก
อ่า
I have ซี พี ยู อะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่า
มัน
ใครก็ได้
มันโพสต์อ้อนอยู่มันโพสต์อ้อนอยู่
อ๋อ
เพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะขอฟรีแต่เราซื้อไม่เป็น
อ่า อ๋อเราจะเราเลือกไม่เป็น
ถ้าเราไปเองอะแม่งหลังเวอร์แน่แต่อยากได้ที่มันมาตรฐานมามา stream เกมได้
อ่า แล้ว แล้วช่วงนี้ยาหำแข็งที่คุณขายเป็นไงบ้างยอด
พอไม่ทำแล้วตอนนี้จะมาทำไอ้นี่แทนเกี่ยวกับ เอฟ ซี ออนไลน์อย่างเดียวเลย
อ๋อ
คิดนานเหมือนกันนะ
มีจังหวะสะดุดนะ
อ่าแล้ว คัดเอาจำคัดเอา เข้าไปตัดให้มันดึงเข้านิดนึงได้ไหม ไปดึงเข้าหน่อยนึง
ทีมงานกูไม่ได้เก่งขนาดนั้น
โอ้ยเฮียแค่คัดชนทีเดียว
จำคัดซะเลย
เออ
จบแล้วเหรอคลิปนี้จบแล้วเหรอ
หมดแล้วแค่นี้เอาแค่นี้แหละ
โคตรขยันเลย
มั่นใจเลยว่าหกวันหายไปอาจจะวันเดียวหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยก็
อยู่ที่ว่าต้องนอนที่นั่นกี่วันแค่นั้นเอง
อาจ ปกติเขาเขาให้กลับวันรุ่งขึ้นเลยอ่ะ
อ๋อเหรอโอเคไม่ได้หรอกวันพฤหัสกูอาจจะอยู่กรุงเทพแล้วก็ได้ก็จะรู้
เรียกกลับเร็วเนี่ย
อ่ะตอนนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามมาด้วยนะจ๊ะทุกช่องทางนะจ๊ะ
เนี่ยเขาเล็งอะไรตรงเนี้ย เล็งว่าเราทำอะไรตรงเนี้ยแล้วก็ส่งสัญญาณไปที่เกาหลี
ไปเว้ย